มามาสิว่าทำดิ
อ่า
มหาเฮงมาไวๆว่าซั่น
อืม
อ่า ตัวรอพอดีใครคิดถึงเสี่ยจวนนะคะ
ครับ
อ่ากดหัวใจมาให้เสี่ยจวนนะนั่ง นั่งรออยู่ข้างเออแดนนรกสวรรค์นี่นี่เสี่ย
เออแล้วนรกสวรรค์
แดนนรกสวรรค์
อ่า
ครับ
พามานั่งทั้งพี่เสี่ยจวนว่า
อืม
อืม
ครับสวัสดีครับเสี่ยจวนสวัสดีคร
อ่าสวัสดีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาฟัง
มาเบิ่งอันพระเทศพระนี่ล่ะสังกัจจายกันสิแล้วแล้ว
ครับ
แม่นค่ะเสี่ย
เนาะลงสีแล้ว แล้วยังอีกรอบนึงก็สวยละบาดเนี่ย
กล่องมันอยู่ไหนวันนี้นะ
มันสิสวยละบาดที่เห็นเอ่อ
ไปเลยถามถามไปเลย
ครับเป็นไงเสียถือใจป่ะครับเสียมาเบิ่งผลงาน
ก็ถือใจงามงามงาม
อ่างามมาครับครับผม
อืม สวยนะคะ
มีอันที่สวยพญานาคก็สวย
ครับผมพญานาคก็สวย
อืม
เอ่อ พญานาคพระสังกัจจายหอระฆัง
พระสังกัจจายเพียงได้เสียพระสังกัจจายอื
สวยครับ
สวยนะครับเนาะครับฝี
ม
อืมเพิ่นยังอีโลกอีกสีอยู่เพิ่นอีโลกสีอีกรอบนึงเออ
ฝีมือ ครับอีกหลายรอบอยู่ครับสีเพิ่นร่องปืนไปซื้อครับ
อืม
ครับไปอีกหลาย
งามเป็นตะฮัก
ครับผม
เป็นตะฮักกระดอ
อืม
เว้ย ครับ ครับก็มาติดตามเสี่ยจวนไปเรื่อยนะครับเนาะจนจวนจังหวัดวันที่เก้าครับแต่เบิ่งครับ
เออก็ติดตามไปก่อนแล้วก็สิให้คือเก่าล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ให้ทั้งบนทั้งล่างคือเก่าล่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันบ่ได้ฝันคักนี่เรียกว่าบ่กล้าบอกบ่กล้าเว้า
อืม โอ
ครับ
้
ค่ะ
ยังไม่ได้ฝันเนาะค่ะเสี่ย
ฝันอยู่แต่มันมันมันก็บ่ได้ชัดเจนนะครับ
โอ้
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่รอให้มันชัดเจนเนาะเสี่ยเนาะ
อืม
เออปล่อยไปต้องมีคุณภาพดิ
ครับผม
ค่ะ
ต้องให้มีคุณภาพต้องถือเรื่อยๆปล่อยไป มันปล่อยไปเล่นๆดิ
ครับผม
ซื้อให้ถูกเลยอย่างนี้ครับผมนะครับ
อืม
บ่ผิดหวังดอกได้ได้ได้แน่นอน
อืมเพราะว่ามันสิปีใหม่ได้เสีย
ลาปีใหม่เลยนะเขาจะหาเงินเลยเตรียมไปปี
เนาะ โอ
ครั้บผม
ใหม่ ก็จะว่าให้หลายตัวดิให้แบบ
อืม
ชุดเก่าล่ะชุดแบบสองแปดแปดสองนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ชุดพัดไปวันนี้ล่ะ
อืม
ใช้แบบเดียวกันเลยเออมันมันยังอีกสองงวด
อืม
วันที่สิบหกแล้วก็วันที่สามสิบ
ครับผม
โอ้เดือนนี้มีสามเลยบ่ค่ะเสี่ย
แม่มีสามจัดให้อัลบั้มพิเศษอีกคือเก่าเด้
อืม อ่า
ก็จะให้ถือว่าทุกคนหรือเก่าล่ะ
ค่ะ
ผู้ว่าใครถือก็ต้องถามผมในก่อนนะครับเด้อ
ครับ
รอก่อน
รอก่อนถูกทุกคนจะฟ้าไปเสื่อของผู้อื่น
อืม
ลองซื้อของผมลองเบิง ท่านสิได้มีเงินดิ
ค่ะ
ครับผม
มีเงินใช้ปีใหม่
ปีใหม่เนาะอาจารย์ยิ้ม
ครับผม
สิได้ใช้ปีใหม่ไปเรื่อยๆยังสินะ
ครับ
อืม
ให้ผู้พี่หน่อยก็ซื้อให้ซื้อก้อนงวดเนี่ย
ครับผม
ให้ได้ทุนก้อนงวดหน่อยยังคุ้ม
อ๋อ แม่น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 
ครับ
เอาทุนไปก้อนจักสามสี่หมื่นก้อนงวด
เสียได้ อ
อื
ื
ม
ซ้ำสุดต้องให้ผู้ละสามสี่หมื่น
ม
ครับ
เพราะว่าเลข งวดนี้คิดว่า ที่เขาบนล่างอีกละ
คิดว่าที่เขาบนล่างอีกคือเก่าบ่ครับ
อืม
แมน เขาบนล่างคือเก่าได้เป็นสนุกเอายังว่าผู้เสือสนุกเอา
ครับ ครับ
หูแจ็คเขาล่วงหน้าพอวันที่สามสิบคุณอาเลียงนะ
อืม
ปาโท
ว่าธรรมดาเลย
ล่วงหน้าเขาวันที่สามสิบเนาะค่ะเสีย
เว้ายี่นี่
เออฝันตั้งแต่พร้อมกันครับสองแปดแล้วว่า
ปัน
คือว่าเสียเพิ่นฝันไว้แล้วเออ
ฝันไว้แล้วฝันลัดคิ้วหรือไป
ฟันลัดคิว
ครับผม รอแต่จัดนั่นว่าเสียรอแต่จัดเท่านั้น
เราได้จัดหาถามพันที่หกก่อน
ครับผม
โอ้
เรียกว่าเดี๋ยวเราอย่ามันสับสนจัง
โอ
ครับ
สินะ
้
อืม
ได้พร้อมกันครับสองแปดเดือนล่ะ
ครับผม
โอ้
ไปบอกอี
ปาน ปานตาเห็นแต่นี่
เออก็ยังว่ามันมันเบาเรียนดิ
อื ม
อืม
ครับผม
บอกเป็นตัวแล้วอย่าง
อืม
โอ้พี่น้องฟังเอาเด
อืม้
อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อืมแม่นมหาเฮง
เดือนนี้มีสามงวด
เออ
ครับ
เออเสี่ยจวนได้มาหมดทุกงวดแล้ว
ได้วัดจูงวดแล้ว
เออ
แต่ว่าต้องปล่อยเป็นลำดับไป
เมียนหันป้อยไปที่สามสดเห็นป้อยไปที่สามสิบก่อนสิบหกสิได้ทีเนาะ
ครับผม
ครับผม โอ
เออ
้
เออมันได้ว่าพร้อมกันครับมันขึ้นไปแต่สร้างคนเลยว่าเมือง
ครับผม
ผมก็ยังงงเกี่ยวของอยู่เรียกยังว่า
เออ
ฟันไปหอดงวดหนาแล้ว
ครับผม
ว่าเป็นแต่สร้าง
เออสายโศกลาบจะผ่านเด็ดขาด
ครับผม
อืม
อืม
เออ อีกสองงวดนี่มังใส่รถพี่น้อง
บาง
ก่อน
เอ้ย
แต่ว่างวดนี้ให้ไปทุนก่อนงวดสิไม่เขาจะให้อัลบั้มพิเศษให้ไปทุนก่อน
ปีใหม่ที่มหาเฮง อื
ครับผม
ผม
งวดที่สามสิบจัดหนัก
ม
ครับ
อืม
เขาจะได้กันจิตปีใหม่ดิ
ครับผม
ครับผม
ถ้าเขาเรียกไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ซื้อของไปฝากพ่อแม่จังสินะ
อ่า พอต่อแขนผู้เฒ่าเตี้ย
ครับ
เออเอาเงินใส่ไม่ใส่มือให้เพิ่นนำเลย
อืม <laughs>
ก็ต้องให้ถือเลขผมหลายๆก่อน
ครับ
เออ
วันที่เอาไปทุนก็ตั้มสุดได้ได้คุณละสามหมื่น
อืม
อืม
หรือห้าหมื่นจนสามหมื่นห้าหมื่นว่าได้จะทุ่มเลยได้เป็นแสนนั่นว่าล่ะ
ครับผม
ครับ
ครับ
เพราะว่าผมฝันได้แล้ววันที่สามสิบเนี่ยผมฝันได้แล้ว
ฝันได้แล้วนะวันที่
เออก็ไม่
โอ
สามสิบ
ได้สร้าง้โหดฝันล่วงหน้ากับ
ยอยากดี
เออย้ำอีกครั้งฝันได้แล้วเนาะ
เป็ดโอ้
เออฝันฝันได้ได้แล้วอ่า
มหาเฮงเนาะ อืม
แต่ว่าที่สิบหกเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน
ครับผม
ครับผม
อืม
ฝันคู่ขึ้นแล้วทั้งฝันที่ว่าเขาต้องรอให้มันชัดเจนที่สุดนะครับ
ครับ
อืม
ผมว่าจดไว้เนี่ยอันนี้ผมจำได้ที่สุดเนี่ยมันออกเลยผมว่าสังเกตว่าผมแล้ว
อืม
ครับผม
มันจะเมื่อที่ว่าขี่แตกตลอด
<laughs>
เพราะว่ามันหูจักจุดเจ้าของเลยดิเรียกก็
ครับ
เออ
ต้องเข่ากันมาละ
ครับผม
มันฝันชัดเจนออกทันทีเลยดิ ยังว่างวดงวดงวดนี้ก็ได้ก็ได้
ครับผม
ครับ
อืม
เขาบนล่างอีกเลยมาให้เขาบนล่างอีก
ครับผม โอ้ยเป็นไงอ่า
ฟันบนบนล่างคือเก่าเลยนะครับเนาะ
อืม
ฟันบนล่างเลยแยกบนแยกล่างให้อีกคือเอา
อืมอืม อืม
ให้มาเป็นคู่ได้ได้ป่ะดิ
โอ้
มันวิ่งก็ถูก สองสองล่างก็ถือสองสเต็ปบนก็ถือสองสเต็ปมันจะเอาขึ้นไปใส่
อื
อื
ม สอง
เอา
ม
สเต็ป
เรื่องวิ่งสองกับแปดก็ถือสองอันเป็นบอ
ครับ
ครับ
แม่นค่ะ
ผม
ล่างก็ถือสองอันบนก็ถือสองอัน
ครับผม
อืม
งวดสิมาก็เฮ็ดคือกันกับอันนี้อีกแหละ
อืม
ครับ
ก็มีอย่างละสองสเต็ปสองสเต็ปจะได้วิ่งก็รวยแล้วเนาะ
อืม
ถือโคตรถือเกิน
เออ
สองกับแปดก็ถือกันไว้อยู่ล่าง
ครับผม
ครับ
บนยังว่าไปสองกับแปดอีกมันก็ได้ตัวเนาะ
อืม อ
งวดวันหืนึ่งหันงวดนี้ก็อีกคือเก่า
ม
ค่ะ
ครับ
เออ
ก็จัดให้อีกแหละ
ครับผม
เดี๋ยวเป็นของขวัญปีใหม่ปีหกห้าละ
อืม อืม อืม
หกห้าโอ้แมนปีหน้าหกห้าแล้วค่ะเสีย
เออ ครับ
ครับ
ปีนี้หกสี่
จัดให้ เออ
อืม
อืม
เดี๋ยวเอ่อรออย่าพลาด
เนี่ยแต่
รอ
นะครับเนาะ
ว่าฝัน
ครับ
อืม
เออไม่พลาดดอก
อืม
ครับผม
ได้อย่าพลาด
ไม่เอฟ ซี มันพลาด
ครับ
อืม
เพราะว่า
เดี๋ยวเฝ้าเสียงผู้อื่นเอาของผม
ครับ
อ่า
ว่าผมเบาเรียนเนี่ยมันมันคือออกอีหลีคนว่า
อืม
ครับผม
อืม
เออคือเราเบาเรียนแล้วมันออกอีหลีครับ
ครับ
อ๋ออีนะครับผมอ่า
ผมก็เงือดอยู่ดอกผมก็แต่ว่าเฮ็ดอยู่น้ำ ปูในวัดเนี่ยมันก็ได้ออกตลอดเลยกันนะ
ครับผม
ครับผม
ออกดีดี
อืม
ฝันนั้นก็ถือไป
คือเลข
คือ
ฝันละล่ะแต่มันไอ้มันชัดเจนก่อน
อ่า
ครับรอชัดเจน
เพิ่ออาจจะปล่อยวันที่เก้าหรือวันที่สิบนี่แหละครับ
อ่า
โอ้วันที่เก้านี่ก็คือวันวันจะฉลองครบครบรอบปูเนาะค่ะเสี่ย
อ่า
แมน
อืม
เพื่อยังมากกับมาอะไรเนาะ
อืม
นะครับผม
อืม
ในสวกสองสามมาเห็นคนรออีกเดียว
อืม
มาเขาว่าปูว่าพอคนรออีกล่ะ
<laughs> อ่
อืม
เนี่ยถ่ายรูปได้อีกล่ะ
า เออ
เออแต่วันนี้เสียเอาเก้าหนึ่งสองมานะมาให้หนึ่ง
ครับผม
เออ
ซองหนึ่งซองมือเรา
เก้าหนึ่งสองหนึ่งมา
อืม มือนั่นเคลียร์เจ็ดแปดสองสอง
อืม
สองสองเออ
ครับ
อืม
อืม
ก็จะถือกี่ดอกให้ให้ถือไม่รู้คนล่ะ
โอ้
ครับผม
ครับผม
ผู้ว่าเคยถืออดไปแต่ก่อนครับ
ครับ
เปิดไว้
อืม
เออ ผมบอกว่าผมออกคลิปไปแล้ววันที่สิบหกต้องดูอีกเด้
ครับ
อ่า
มันจะลืม
อืม
ครับ
อืม
อืม
ดูแล้วดูอีกเลยครับ
เพราะ
อ่า
ครับผม
ว่าเสียเสียเพิ่นสิย้ำให้อีกเนาะครับเนาะย่านลืม
แมน
อืม
เอออย่างคนเลื่อม
ครับผม
แล้วเราก็จดไปแล้วเลื่อมซ้ำไปเอาของผู้อื่นซ้ำ
เออ
เมื่อก็จดของผมไปทั้งแปดสองสองแปดทั้ง
เออ
อ่า
แปดห้าห้าแปด
แอน
เออ
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
อืม
ว่าเขาตัวว่าเรียกกองสลากว่าเป็นดอมเบิดซ้ำก็มีจักหักประสาท
อืม เออ
เออ
ไม่ได้สร้างคน
ไปอาลาดเจอ
ไปเอาอะไรเสียดายของผมมาสั่นมาเนี่ย
อืม เออ
เออ
วันนี้จะว่าเสียภัยมาสั่นมาเนี่ย
เออ
มาสารภาพของผมแล้ว
เสีย
โอ
สีเสียสีเสียความฝันเจ้าของอย่างเดียว
้
แม่ที่เสียของผมเนี่ย
เออ
ครับผม
เขาที่เสียของผม
อืม
ครับผม
แต่ว่ากองสลากมาซ่องทองทองที่นี่เนี่ยบอกกันนะ
อืม อ่า
ตัวกันว่าตะพื้ตะพื้ วันนี้เขาจะเอาไปหลงเหรียญน้ำมดแล้วเงินบาทอยู่เอ้าก็จะสัตตัวกันบอก
เออ
ครับผม
ห้ามผมแปดสองแปดห้าเขาเตรียมเตรียมว่าได้เอาซ้
อืม
ครับ
อื
ำบัดนี้อย่าลืมเด้อ
ม
เอฟ ซี อย่าลืม
ครับผม
นั้นดูแล้วก็ต้องดูอีกวันที่สิบหกก็กันลืม
อ่า
อืม
ครับผม
อ่า
เออพี่มามาหาเฮงครับเจียวครับเยี่ยมครับแตงโมนี่ครับ
อืม
อ่า
ครับผม
เป็นบ่ล่ะ
พิมพ์ว่าเสี่ยจวนก็เห็นค่ะ
เออเออขึ้น
ครับผม
อ่า
เลยมันก็ขึ้นเลย
ได้เหมือนกันค่ะ
ครับผม
เออพี่ขึ้นจะทำยัง
ค้นหาคำว่าเสีย
ค้นหาคำ
ไงเนาะ
จวนเนาะ
ว่าเสี่ยจวนหรือว่าพ่อน้ำสองขึ้น
อ่า
เออมันก็ขึ้นเลย
แน่นอน
ขึ้นเลย
แมน
นะครับเนาะ
เออวันที่สิบหกต้องดูก่อนซื้อเด้อ
อ่
อืม
ครับ
า
ไม่แม่สิผิดหวังเนี่ยไปเอาเจ้าผู้อื่น <laughs> หรือว่า
ไม่งั้นจะผิดหวัง
<laughs>
ผมมาบอกอีกล่ะ
เอฟ ซี สินอนหลับบ่เนาะรอวันที่เก้าเด้เนี่ย เอฟ ซี รอวันที่เก้าอย่า
เออ
เออวันที่
พ่อเสีย
ค่ะ
เออ
จวนหลายครับ
วันที่เก้า
เออ
ผม
ไม่
เออ
ไม่เก้าก็สิบครับผม
โอ
ครับผม
อืม
้
ผมมีแล้วแต่ว่ามันมันจะว่าชัดเจนผม
เออ
อ๋อ
มันสิชัดเจนมันจะมาอีกในรอบ
ครับ
เออ
อ่า
หนึ่งมันสินะ
ผมครับผมครับผม
แต่วันที่เก้ายังบ่มีกับรอบวันที่สิบก็ได้ก็
แม่บ่บ่บ่
ครับผม
ใกล้กัน
พลาดเลยครับเขาจะ
ครับผม
อ่า
ให้ก้อนทั้ง เอฟ ซี อยู่เยอรมันนั่นบ่เขาจะโทร
โอ
ครับผม
้
มา
ค่ะ
อ่า
ครับผม
เยอรมันนอร์เวย์เอียงสวีเดนเอียง
โอ้
ครับ
ก็
เอฟซีไลน์นะเสียเนาะ
เออทั้งเช็กทั้ง
อ่า
โปรตุเกสเขาจะโทรมาหา
อืม
ให้ให้บอกว่าวันที่สิบห้าเด้อ
อืม
ครับครับครับ
เพราะว่าอยู่ก็ขายวันที่สิบห้า
ครับ
เดี๋ยวก็จะจัดให้เพื่อนเลย
อืม อืม
ครับผม
อืม
อาจจะมือถ้าคุณขี่แตก ขี่แตกน้ำกันละอ่า
เพราะว่าเขาเจ้าอยู่ไกลเขาบอกอ่าจ่อๆแล้วเขาเจ้า
บ่ทัน
สื่อประท่าน
บ่ทัน
ครับสื่อ
มัน
แมน
ประท่าน
เวลามันต่างกัน
ครับเวลามันต่างกันแม่นอยู่ครับ
เราต่างกันแมนแมนแมน
นะครับ
อืม
เฮ้ยจัดให้เรื่อง
อืม
เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศอ่าที่เพิ่นผมบอกไปนะ
ครับ
ครับผม
อืม
อันอันไหนบ่ได้เอ่ยซื้อกะ
ครับผม
กะอย่าเครียดเด้อครับผม
ครับ
ค่ะ
ผมจำบ่ได้มันหลายทั้งไต้หวันทั้งเอียงนู่นล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ อืม
อ่า
จ้ะ
คือ
ซึ่ง เอฟ ซี ผมซึ่งสายวิ่ง
ครับผม
อืม
วิ่งยังไม่ได้โหดได้เกิดเขาจะว่า
อืม
ถือซี่สเต็ป
โอ้
<laughs> ก็จะสร้างมัน
<laughs>
คือคือต่างประเทศเขาจะซื้อก่อนเท่ามือนึงครับครับผมเวลามันต่างกันครับผม
แมนเขาจะขอผมมาเขาจะจัดให้พร้อมกันครับ
ครับผม
อืม
ผมไม่มีให้พิเศษใคร
อืม
ครับผม
อืม
ผมให้ซ้ำกันเหมือนมือเดียวกันเลยครับ
ครับ
อืม
ครับผม
เพื่อว่ารักถามผมผู้เดียวก็บ่ได้ยังไงนะครับ
ครับผม
รอติดตามทางช่องเนาะค่ะเสียเนาะ
เออติดตามไว้เห็นเลย
อ่า
ครับ
แนวทางเด็ดๆอืม
เออให้ให้ตลอดเลยครับ
ครับ
เพื่ออยากหยิบฉลากกับฟ้าวแล่น
เออให้
ครับผม
อืม
วันที่สิบเมื่อก็เหลืออีกที่หามือของมือมันว่าล่ะ
แมน ค่ะโอ
นั่งท่านนั่ง้ท่านเนาะครับ
เออ
ท่านต้องเฮ็ดอะไรมันได้ท่านซ้ำกัน
เนาะ อืม
ครับ
อย่างวันนี้ดังแน่นอนครับเลขผมพันเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
จ้ะ
ครับผม
อืม
เออวันนี้เจ้ามือ บอกผมว่าผมบอกแต่ผมสิบอกเลยนะครับ
ครับ
อืม
ค่ะ
ผมได้มาผมก็สิบอกคือเขา
อ่า
ครับ
อยากให้เขาจะได้ว่าจะว่าจะซื้อได้ว่าถ้าเราผมจะบอกไป
ครับผม
เลขตัวเด็ดนี้มันยังไม่ดัง แต่ผมจะบอกตัว ถ้าผมบอกไปมันจะดังเลยเลขผมว่า
อ่า
ครับ
ออกแน่นอนพร้อม
เพราะ เพราะว่าหยาคักพี่น้องว่า
อืม
อืม
หันเนาะ
หยาออกหยาหยาเลยครับ
แม่นมาหาเฮง
อืมหยาเลย
หยาหลายเพื่อซื้อได้ก็เป็นของขวัญหลับอีกเนี่ยว่าเนี่ย
ครับผม
อ่ะที่สำคัญอ่ะ อีกสองงวดที่เหลือนั่นหูแล้ว
หู
หู
อืม
แล้วไม่อยากบอก
แล้ว
หูตัวมันสิออกแล้ว
แห้ง
ครับ
เออ
เออ
อืม อืม
หูหอยวันที่สามสิบล่วงหน้า
ครับ
ไม่ได้สร้างว่า
มันเป็นนางทางไหนเนาะเสียนอนเอาเนาะ
นอนเรียกนอนเอาครับอันนี้มันเรียกว่าจะใส่ว่ามันเรียกเรียกนอนเอา
เออ
ครับผม
ค่ะ
เออว่าได้มาทั้งบ่บ่ได้รับใส่เด้
เออ
บ่ได้รับวงนอกวงในหยังไมแต่นอนเอา
ครับ
ได้มากอะบอกเลยจังซี่นะครับบ่แพง
อืม อืม
ไอ้เอฟ ซี ยาเฝ้าด่วนซื้อของผู้อื่นก่อน
โอ้ยกไปหอมเลย
อ่า
หลาย
ครับผม
ครับผม
ซื้อของผมไปยักยี่สิบบาทสามสิบบาทท่านที่ได้เป็นเงินสองสามหมื่นนะครับ
อ่า
ครับผม
อืม
มันนี่เพอเพอสามตัวแตกด้วย
โอ
อื
้
ม
อ่ามีรุ่นสามตัวพร้อมนะครับเด้อ
มหาเฮงมากหลายสามตัว
การันตี
เออสามตัวไม่ได้ลงทุนหน่อยเนาะเพื่อก็มาก
ครับผม
ค่ะเพราะว่า
แล้วเนาะ
ครับผม
มันสิปีใหม่เด้เนาะ
อ่าปีใหม่
ครับผม
อืม
เสียเพิ่นใจของขวัญใส่ปีใหม่
อืม
อืมแม่นให้
ไปเลย
เออให้ไปเลย
มีโชคมีลาภนำกัน
ครับผม
กูว่ามีเงินก็ว่าเออหาบริการบาทจักเทียอันนี้ถึงเลขจะได้กลับบ้านมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ดิ
งานนี่ละเต้
ครับ
เออจะได้เอาเงินซื้อเอาเงินไปพ่อให้แม่
อืม
ครับเป็นของขวัญให้พ่อให้แม่นะครับเนาะ
นำเด้อ แม่นให้ถือคู่คนล่ะครับ
ครับ
เอฟ ซี ว่าผิดหวัง วันนี้ได้แน่นอน
เอา ครับ
ให้สองงวดเลิกงวดเนี่ย
อื
เดี๋ยวท่านว่าให้ถูกหมดเดือนเลย
ม
ครับ
อ่า
อืม
รอรุ่นไปครับรอรุ่นไป <laughs> เออ
เออ คอยดูนะครับ
<laughs> เออเออ
ครับ
เอาซะละเนาะ
ครับ
เอา
ค่ะ
ผม
ตามนั้นนะครับ
ครับครับครับเอาซะละครับสวัสดี
คร
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่
เอฟ ซีอย่า
ครับผมเนาะ
ะขอบพระคุณ
เกียจอย่าจนนะครับอย่าเกียจอย่าจนครับ
ครับผมขอบบุญขอบคุณเสี่ยจวนหลายๆด้วยครับเด้อที่ให้แนวทาง
ขอบพระคุณมากค่ะเสี่ยจวนนะคะ
ขอบคุณหลายๆด้วย
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของเสี่ยจวนนะครับเนาะ
เอา
เลยรอบเลย
ขอบคุณเนาะครับเนาะ
ใส่กระดิ่งไว้ด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวบ่พลาด
แนวทางจากเสี่ยจวน
รออีกหน่อยนึง
เป็นว่าเพิ่นฝันแล้ว
พิมพ์ก็ว่าเสี่ยจวนแล้วก็กดติดตามได้ครับเด้อ
เราก็รอความชั่วชั่ว เรา
ทางช่องมหาเฮงพามวลมหาเฮงม่วนชื่นสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ